เจบิลังซึ่งมาจากคำว่าเตอร์บิลังซึ่งมี ตำนานเล่ากันว่าจากผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ได้ไปตามหาลูกสาวของเขาที่โดนโจรสลัดกระชากขึ้นไปบนเรือ แล้วทำให้ผู้เฒ่าคนนั้นมีความโกรธได้ลงไปกระชากเรือลำนั้นขึ้นมาบนบกบนฝั่งเพียงคนเดียว จึงทำให้พวกโจรสลัดกลุ่มนั้นมีความเกรงกลัวและได้กล่าวกับ ผู้เฒ่าคนนั้นว่าท่านเจนีเตอร์บิลัง ซึ่งแปลว่าท่านผู้เป็นที่หนึ่งและผู้น่าเกรงขาม ซึ่งในปัจจุบันนี้ชุมชนจิบิลังของเราก็ได้มีการประกอบอาชีพเป็นหลักก็คือ ประกอบอาชีพประมง แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นการ ทำสวนยางพารา แล้วก็การค้าขายค่ะ
ค่ะสำหรับพื้นที่เทศบาลเจ๊ะบิลังนะคะ เราจะมีอาหารพื้นเมืองนะคะ ที่เป็นอาหารหลักของชาวที่นี่นะคะ ก็คือมีซัมบัลโกเรงนะคะ แล้วก็แกงตอแมะน้ำพริกปลาทอดนะคะ แล้วก็ จะมีพวกโรตีชาชักนะคะ สำหรับขนมของฝากสินค้าOTOPนะคะ ก็จะมีขนมผูกรักโรตีกรอบขนมไข่นะคะ ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของเทศบาลตำบลเจ๊ะบิลังนะคะ
บริเวณนี้ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนของสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 35 เจ๊ะบิลังสตูลนะครับ บริเวณนี้เราจะรับผู้ที่มาสนใจศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน ที่แห่งนี้นะครับก็มีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับนอกจากนี้นะครับเราจะมีการล่องเรือไปดูระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับซึ่งมีสภาพที่อุดมสมบูรณ์นะครับนอกจากนี้ครับบริเวณใกล้ๆของเราเนี่ยยังมีแหล่งพันธุ์ไม้หายาก ซึ่งมีไม่กี่แห่งในประเทศไทยนะครับเขาเรียกว่าต้นใบพายนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมี สันดอนกลางทะเลนะครับซึ่งที่เราเรียกกันว่าสลังมังกร ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามมหัศจรรย์ของชาวจิบิลังด้วยนะครับเป็นไปได้อยากให้พวกเราในพี่น้องในพื้นที่นี่และก็ต่างจังหวัดนะครับมาเที่ยวชมบริเวณนี้นะครับเพราะว่ามีความสวยงามมากจริงๆนะครับ